สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมีโปรเด็ดเด็ดโปรแจกจุกจุกต้อนรับเดือนลอยกระทงมาฝากค่ะ สำหรับที่เห็นนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่ อ่า สูตรใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่แอดทำไว้วันนี้นะคะ ไม่ได้เอามาขายนะทุกคน แต่แอดมินเอามาแจกค่ะ แจกให้กับนานานะคะ ที่สั่งเหยื่อตกปลา The Big Fish ของเราไปใช้นะคะ สีเขียวเนาะจำนวน สิบ นะคะ แถม สอง ยังไม่พอนะคะ แถมสูตรใหม่ป้ายขาวตัวนี้ให้ไปอีก หนึ่ง ถุงค่ะ เป็น สิบสาม ถุงนะคะทุกคน นาน สิบ แถม สอง ยังไม่พอ แถมป้ายขาวไปอีก และที่สำคัญ สิบห้า นะคะ แถม สาม ยังไม่พอนะคะ แถมป้ายขาวอีกหนึ่งค่ะ เป็น สิบเก้า ถุงเลยนะคะ ส่วนใครที่สั่ง ยี่สิบ นะคะ แถม สี่ ค่ะ และยังไม่พอนะคะ แถมป้ายขาวไปอีกค่ะ เป็น ยี่สิบห้า ถุงเลยค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ แอดจัดเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ช้าหมดอดค่ะ ส่วนสีขาวนะคะ นานาท่านไหนที่ใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ย ช่วยทักแอดมินมาด้วยค่ะ ช่วยคอมเมนต์ ช่วยบอกด้วยว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่แอดทำแล้วก็ส่งมอบให้กับเอ่อนานาหลายคนเขาไปเทส เขาบอกว่าผ่าน แต่จะผ่านจริงๆ หรือว่าผ่านเอาใจนี่เรายังไม่รู้นะคะ ฉะนั้นคนที่ตอบได้ก็คือ เอฟ ซี ที่สั่งไปแล้วก็เทสค่ะ ถ้าว่ากินจัดกินดีเหมือนสูตรสีเขียวนะคะ กินทุกปลาแล้วก็กินทุกหมายไม่ว่าจะหมายธรรมชาติหรือว่าหมายปลาบ่อ เหมือนสีเขียวเนี่ย แอดก็จะผลิตต่อไปค่ะ วันนี้ก็ฝากสีขาวให้นานาช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ต่อยอดความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ